ยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสวันทามิพันเตเจติยัง
สัพพังสัพพทา
อาเนสุปฏิกิตังสาลิกาธาตุมหาโพธิงพุทธารูปังสักการัง
สทาวจสามนัส
มนัสสะเจววันทามิเตตถาคเตสายาเน อาสาเน
ทาเน
ขมเนจาปิสาปทา โอกาสวันทามิวันเต
สัพพังอปราทัง
ธรรมทเมวันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง
สามินาปตัง
ปุญญังไมหังทาตาพังสาธุ สาธุสา
ธุอนุโมทามิ
สาธุสัพเพกามิจารุเปกิริสิกาลาตเตจันตลิเกวิมาเนติเพลเต จะคาเมตารุณาคหาเนเกงวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาสารธารวิสเม ยะขากันดภนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายา ทันตาธรรมสวนากาโลอายังวทันตา ธรรมสาวนากาโลอายปทันตาสัมมันตาจักวาเลสุอาตากสันตุเทวตาคตา สัทธัมมังมุนิราสสสุนันตุสักโมคาทัง สุนันตุโหนตุเยเทวาสังฆาสมาคตาตุลาภูโมเทพโมเทปดาทั้งหลายมวลมากทุกภาคพร้อมฝูงโมเทพาอันอยู่รักษาในธรรมาแรงลาเป็นเจ้าฟ้าจำชื่อของท่าน เสวยวิมานอยู่เดิงสันฟ้าพรมสีนาเท้าเทพอินตาทั้งสุราไอสวนอันลาฝูงหมู่เท่าทั้งสี่กุมพัน เวสสุวรรณลือเดชแก่กาไตเรื่องลานางนาธรณีสินบลีลือซารุงแขนผู้แก่กาสาวนาคนาคาปัญจปทาผู้จำคงเขียนขีด ผู้มีตั้งสาวโลกโลกาทุกทวนนาสมเสื่อนยานาน ขออัญเชิญเทพบุตรเทวดารักษาอยู่ในภพมสถานบ้านเมืองวัดวาอารามที่นี้จงเสด็จลงมาอนุโมทนาเสื่องวัตถุทานนำผู้ข้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์แด่ก็ข้าเถิดเทโวอาคัสันตุอาราธนังกาโลมา เทโวอาคัสันตุอาราธนังกาโลมา เทโวอาคัสันตุอาราธนังกาโลมา มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณั นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุสาธุโอมาจโลกาธิปติสัมปติกันอัญชลี อันทิวลังอาญาจาทาสันติตาสัทธาปราชกาชาติกาเทเสติธัมมังอนุกัมปิมังปะชังสักกจังอาราธนังกะโลมา
ครับ ขอเชิญเจ้าภาพกันเกณฑ์หรือตัวแทน จุดเทียน บูชาพระ
แสงสาดสาดแสงสายไล่ลาคี แสงละวีสีธรรมางามลาวัน
แสงระยิบพีบระยับประดับโลก สิ้นวิโยคโศกวินาศปราบโมหัน แสงประเทืองเรืองส่องลามานานวัน ถึงสองพันห้าร้อยกว่าพรรษาการ จงสืบแสงแรงใจเสริมเติมใจสู้ เติมใจรู้เติมใจพักรักสืบสาน ให้แสงนี้มีสีสันนิรันดร์การ สืบตำนานงานของพ่อทอแสงธรรม แสงเทียนส่องสองพันหกร้อยปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนา หากพวกเรายังถือศีลภาวนา แสงธรรมคงส่องโลกาอย่าอาวรณ์ แสงเทียนส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดตื่นมาฟังคำสั่งสอน พุทธองค์ทรงตรัสไว้ให้แน่นอน ขอวิงวอนภาวนาว่าพุทโธ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อันนะโทภรโทโหติ วัฏโทโหติวันนะโท ญาณโทสุขโทโหติ ทีปโทโหติจักขุโท โสจะสัพพทโทโหติ โยทธาติอุปัสยัง อมตังทโทจะโสโหติ โยจะธัมมานุสาสติติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก และเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอานิสังสกถา คือพรรณนาอานิสงส์แห่งการให้ผ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลและเจตนา เฉลิมศรัทธาแห่งท่านทานบดีและสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย โดยสมควรแก่เวลา วันนี้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ขวนขวายจัดการบำเพ็ญกุศล วัตถทานคือการให้ผ้าแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประกอบกิจในทางพระพุทธศาสนา คืออุตสาหะเล่าเรียน พระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นผู้มีหน้าที่บำเพ็ญกิจในพระพุทธศาสนาดังที่กล่าวมานี้ และปฏิปทาของท่าน เป็นไปเพื่อประโยชน์อันไพศาลแก่มหาชน ทุกชั้นทุกหมู่เรา แม้จะเป็นสมติสงฆ์ก็จะได้ชื่อว่าเป็นสาวกโดยปริยาย เพราะเป็นผู้ฟังคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า คือเป็นผู้มีคุณงามความดี ควรแก่อารับของ ทำบุญของชาวโลก เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญวัตทานในพระสงฆ์ดังที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้ว เป็นพิธีมรรคา แห่งอิทธวิบูลผล ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ปฏิคาหก คือผู้รับซึ่งได้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เป็นผู้ปฏิบัติดีประกอบกิจในทางพระพุทธศาสนา เป็นเนื้อนาบุญ อันประเสริฐของประชาชน จึงกล่าวได้ว่า ทานของท่านเป็นไป เพื่อสำเร็จอิทธวิบากผล ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ของที่ท่านถวายเป็นของดีมีประโยชน์ เป็นของที่สำคัญ และจำเป็นของมนุษย์ พุทธมามกชน ย่อมจะเห็นความจริงในข้อนี้ ร่างกายของมนุษย์เราทั้งหลายนี้ ก่อเกิดขึ้นด้วยอำนาจทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ ธรรมชาติของร่างกายเป็นสิ่งที่ไม่คงทนถาวร ย่อมแปรปรวนและทำไปด้วยเหตุผลทั้งหลาย คือโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องป้องกันสัตว์ขบกัดคือยุงและสัตว์เลื้อยคลานลมแดดทั้งปกปิดอวัยวะอันเป็นเหตุให้เกิดความละอายได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นในบาลีปัจจเวกขณะท่านจึงตรัสสอนภิกษุให้พิจารณาจีวร ปัจจัยว่าปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะ ในทางพระวินัยสมเด็จพระบรมศาสดาย่อมทรงอนุญาตกุลบุตรผู้มีศรัทธาให้มีโอกาสบรรพชาอุปสมบท ในพระวินัยได้ก็ต่อเมื่อกุลบุตรนั้นมีผ้าวาระครบบริบูรณ์เท่านั้นถ้าไม่มีหรือไม่ครบก็ไม่ทรงอนุญาตให้อุปสมบทในพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้น แม้ในทางบ้านเมืองหรือในทางโลกก็เช่นเดียวกันเพื่อชี้ให้เห็นประโยชน์อันสำคัญแห่งผ้า ก็เมื่อผ้าเป็นวัตถุที่สำคัญและมีประโยชน์ยิ่งใหญ่ ปฏิคาหกคือผู้รับทานถ้าเป็นผู้ทรงธรรมหลายประการมีศีลเป็นต้น การเป็นทักขิเนยบุคคลก็สามารถยังทาน ให้มีผลพิเศษไพศาลเหลือประมาณที่จะนับได้ แต่ถ้าหากปฏิคาหกนั้นไซร้เป็นผู้ไร้คุณธรรม คือเป็นบุคคลทุศีลทานที่ให้แล้วในบุคคลผู้เช่นนั้น ย่อมไม่มีผลไพศาลในเวรามสูตรท่านแสดงความยิ่งหย่อนแห่งผลไว้โดยในเป็นต้นว่าการให้ มหาทานแก่โลกียมหาชนตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนพลานิสงส์ก็ไม่เท่าให้ข้าวแก่พระโสดาบันบุคคลครั้งหนึ่งให้ข้าวแก่พระโสดาบันบุคคลตั้งร้อยครั้งพลานิสงส์ก็ไม่เท่าให้แก่พระสกทาคามีบุคคลครั้งหนึ่ง ตามที่ได้ยกข้อความในพระสูตรบางตอนมาแสดงในที่นี้ก็เพื่อชี้ก็เพื่อชี้ให้พุทธศาสนิกชนได้ทราบผลต่างกันแห่งทาน ส่วนทานอันว่าท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้นับได้ให้แล้วด้วยเพราะ ถวายแล้วในพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรมมีศีลเป็นต้น อันหนึ่งเจตนาของท่านก็บริสุทธิ์ผุดผ่องใสด้วยอำนาจศรัทธา เป็นปุเรจาริกาตลอดทั้งสามคือ บุพเจตนาแปด ปุญจนเจตนาหนึ่ง อปาปรเจตนาหนึ่ง และเมื่อท่านบำเพ็ญแล้ว คือได้ถวายแล้วจิตใจของท่านก็ผ่องแผ้วเบิกบาน สรีระร่างกายซาบซ่านด้วยปิติ จัดเป็นอปราปรเจตนา เมื่อเจตนาบริสุทธิ์บริบูรณ์ เปี่ยมด้วยศรัทธาในสามการดังที่ว่ามานี้ พลานิสงส์ย่อมไพบูลย์โดยเต็มที่ เจตนาของท่านเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาในการทั้งสาม เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่า ทานอันท่านได้บำเพ็ญแล้วในครั้งนี้ ย่อมมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ส่วนการให้ผ้าเรียกว่าวัตทานนี้ ก็ย่อมจักมีผลานิสงส์เช่นเดียวกัน คือเป็นทานมีผลพิเศษไพศาล สามารถบันดาลอิทธวิบากผลให้แก่ท่านทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ในโลกนี้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ย่อมจักได้ความปิติโสมนัสเบิกบานใจ ในเมื่อระลึกถึงกุศลนี้ อานิสงส์อันผู้ให้ทานจักพึงได้รับในปัจจุบันชาตินี้ ผู้บำเพ็ญทานมีกุศลเป็นสมบัติในประจำใจอยู่เป็นนิจ ย่อมมี ความเบิกบานใจในเวลาจะสิ้นใจ เมื่อบุคคลมีจิตผ่องใส ในคราวนี้ก็ย่อมหวังสุคติเป็นเพียงแท้ ดวงจิตบริสุทธิ์แล้ว สุคติก็เป็นหวังได้ คือการบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ การให้ทานผ้าจัดว่าได้ให้ซึ่งสิ่งสำคัญที่มนุษย์ต้องการและปรารถนากันยิ่งนัก คือผิวพรรณ มนุษย์ปุถุชนทุกชาตินั้น ย่อมต้องการความเป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใสงดงาม เป็นที่ต้องตาต้องใจ ของคนทั้งหลาย เพราะว่าความงามแห่งผิวพรรณ ย่อมเป็นเสน่ห์ดึงดูด ดวงใจของบุคคล ให้เพ่งพินิจรักใคร่ใครเห็นก็เป็นขวัญตา ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่บุคคลทั้งหลายต้องการปรารถนากันยิ่งนัก การได้ลักษณะดังนี้ว่า ด้วยอำนาจการให้ผ้าแก่บุคคลที่ควรให้โดยในดังแสดงมา โดยเหตุฉะนี้ การให้ผ้าแก่ปฏิคาหกผู้สมควรจึงเป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายบำเพ็ญโดยแท้ เพราะเป็นกุศลราศีพิเศษ สามารถอำนวยอิทธวิบากผลในปัจจุบันและสัมปรายภพ โดยในแสดงมาอาตมาภาพแสดงมาในอานิสังสกถาพรรณนาอานิสงส์แห่งการถวายผ้าก็ยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุท
ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน
สุขโตโลก
วิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโก
โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวก
สังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริ ยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย
อาหุเนยโย
ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ภาหุงสาสมภินิมมิตสาวุทันตังตรีเมขลัง
มุทิตาโภ
รสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุรินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเล กมภิโย จิตสัพพรัตติงโคลัมปนาลวกมัคขมทัตถยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุรินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมังคารานิ
นาลาคิริงขจวลังอติมาตภูตังทาวากิจากมสนีวสุตาลุดันตังเมตังกุเสกวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเขตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตัง
อิทิ
ปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวะกาภินิยาจินจายทุตวจนัง
ชนะกาย
ยมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิ
ปัจจริโตชิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเทระภุชเกนะธมาปยันโต
อิโท
ปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหติติภุชเกนะสุทัตถหัตถัง
พรัมมัง
วิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิ
พุทธชยมัง
คลอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรต วาปารมีสัพพาปัตโต
สัมโพ
ธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง
นันทิวาทโน
เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล
อภิเสเก
สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทากินัง
กายกรรมัง
วาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตาเท ปทากิเน